สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็เตรียมส่งมอบรถให้กับน้องคำพันธ์นะคะ น้องคำพันธ์เลือกรถรุ่น Almera EL นะคะ สีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่ารถรุ่น Almera EL Option มีอะไรบ้าง รถรุ่นนี้นะคะ น้องคำพันธ์อยากได้ความเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ เราก็ให้แบบนี้เลย รุ่น Almera EL นะคะ ก็จะมีปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากเลือกเป็นแบบสีอื่นๆ เช่น สีกันเมทัลลิกก็จะตั้งแต่รุ่น EL ขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวกูจะพาชมด้านในนะคะสำหรับรถรุ่น Almera นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าทุกรุ่น แต่ทีนี้กูจะบอกว่าเบาะผ้าที่มาจากทางโรงงานนะคุณภาพเขาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าเวลานั่งอะค่ะจะรู้สึกว่าสบายตัวห่อหุ้มตัวแล้วก็ไม่ลื่นด้วย ข้างในของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มกดสตาร์ทนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียง และรับสายวางสายอยู่ที่บนพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วมีที่เท้าแขนด้วยก็คือมีที่พักแขนนั่นเอง สำหรับคันนี้นะคะกูก็ติดฟิล์มให้แบบ 60 รอบคันนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ คือเวลาที่เรามองภายนอกอ่ะเขาดูเข้มจริง แต่เวลาที่เรานั่งข้างในอะค่ะ ก็จะรู้สึกถึงเย็นสบายนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป เดี๋ยวกูก็จะให้ชมด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเวลาที่เรานั่งข้างในอะคือเราไม่ร้อนจริงๆนะคะ ต่อให้เราติดแค่ 60 ก็ตาม สำหรับรถ Almera นะคะ จะค่อนข้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างด้วย คือข้างหน้าก็นั่งสบายข้างหลังก็นั่งสบายนะคะสำหรับรุ่นนี้ กุญแจของรุ่น Almera EL นะคะเขาก็จะเป็นแบบ Immobilizer ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวกูก็จะให้พาชมรอบๆคันจะได้เห็นว่ารุ่น Almera EL เป็นยังไงบ้าง รุ่น Almera EL นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามในเรื่องราคาก็ราคานี้เลย ล้อก็เป็นแม็กเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆโปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามและ Subscribe ให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ